สวัสดีครับ ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ Yahoo Fit Indie ทางช่อง Yahoo Fit Indie นะครับ วันนี้จะมาเร็วซะหน่อย ตอนนี้บ่ายสามบ่ายสามจะ4 โมงแล้วนะครับ เพราะว่าต้องเตรียมตัวไปรับลูกอีกประมาณ4 โมง4 โมง 40ผมต้องไปรับลูกอีก ก็มีเวลาทำอยู่ประมาณ 30 นาที 40ถึง40 นาทีนะครับ วันนี้เหมือนที่บอกไปแล้วนะครับ เราเล่นไปด้วยน้ำหนักตัวเราเอง วันนี้ผมจะมาเพิ่มน้ำหนักตัวเอง เราจะมาเพิ่มน้ำหนักตัวนะครับ เราจะมาเพิ่มด้วยสิ่งของที่มันมีอยู่รอบๆตัวเรานะครับ อย่างเช่นวันนี้ผมมีอุปกรณ์เสริมมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ครับผมก็คือตัวนี้เลยนะครับ จะเพิ่มน้ำหนักตัวเราเองนะครับ จะเพิ่มให้น้ำหนักตัวเราหนักขึ้นอีกนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแบบ จะเอาให้สุดเลยนะครับ จะเอาให้ล้าเลยนะครับ ภายในประมาณ 30 นาทีนะครับ อย่างที่เคยเล่นมานะครับ อย่างที่เคยเล่นมาเราไม่ค่อยได้แบบ เพิ่มน้ำหนักหนักตัว เราต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็มีอุปกรณ์เสริมสามท่าที่จะมาเล่นวันนี้ก็เหมือนเมื่อวานนี้นะครับ ดึงบาร์วันนี้ผมจะเปิดด้วยท่าดึงบาร์นะครับ ดึงโหนบาร์นะครับ แต่ผมจะเพิ่มน้ำหนักนะครับสามท่าจะเพิ่มหมดทุกท่าเลยนะครับ ก็มีดันข้างหลังนะครับ ดันโต๊ะ ดันโต๊ะมานั่งเราเนี่ยครับ ดันโต๊ะเราจะเพิ่มน้ำหนักตัวที่หน้าอกนะครับ แล้วก็วิดพื้นเราจะเพิ่มที่ข้างหลังนะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อเราได้ จะเล่นให้ล้านะครับ ต้องเล่นให้ล้านะครับ มันถึงจะได้นะครับ แต่ต้องเผื่อด้วยนะครับ เผื่อต้องการไม่ให้เราเจ็บ เจ็บกล้ามเนื้อเจ็บร่างกายตัวเราเองนะครับ ต้องเผื่อด้วยนะครับต้องทำให้ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าวันนี้ผู้ช่วยไม่อยู่นะครับไปโรงเรียน <laughs> ผู้ช่วยภูมิไปโรงเรียนนะครับ ก็ลูกๆหลานๆตัวเองนะครับ ก็ไปโรงเรียนเปิดเทอมแล้ว ก็เราก็ใช้ขาตั้งกล้องกับสิ่งไหนที่มันมีรอบๆตัวเราเราก็เก็บมานะครับ เก็บมาเพื่อจะแบบมาเอามาฟิตตัวเราเองครับ เหลืออีกไม่นานนะครับ คงจะได้แบบบาร์เพราะว่าผมทำเองลงมือทำเองครับ แต่ไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรออกมาให้ดูนะครับ เชื่อมเองลงมือทำเองบาร์แล้วก็ตัวยืดหน้าอกนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการทำก็ผมว่าจะทำดัมเบลคู่ครับ ที่แบกแล้วก็ยกขึ้นทำอีกเพื่อเปลี่ยนลูกได้ครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในการหาอุปกรณ์ที่เราหาได้นะครับ แบบใช้ค่าใช้จ่ายแบบน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าเราไม่มีอะไรเราก็ต้องหาเอานะครับหาเอาหาเพื่อที่เราจะมาให้เพื่อสุขภาพเราดี แข็งแรง ก็เชิญเชิญพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ หันมาออกกำลังกาย อาทิตย์หนึ่งสามครั้งก็ได้ครับ อาทิตย์หนึ่ง3 ถึง 2 ครั้งก็ได้ หา เวลาหาโอกาสมาเล่นกันนะครับ แนะนำให้เล่นนะครับ ดีครับ ร่างกายจะได้ดี ก็วันนี้ผมจะขอเปิดท่าแรกเลยนะครับ ด้วยท่าโหนบาร์นะครับ ไม่รู้วันนี้มันจะไม่รู้ว่าวันนี้จะมีพื้นที่ให้เล่นหรือเปล่าเพราะว่ารถก็จอดพูดไปก็มาแล้ว ผู้ช่วยเรามาพอดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดด้วยท่า โหนบาร์นะครับ แล้วก็ เพิ่มน้ำหนักนะครับอ้าวมาแล้วผู้ช่วยเรา <laughs> นี่ มาออกกล้องเลยได้เร็ว เนี่ยคนนี้ครับ ว่าพาหลานคนนี้ว่าจะพาออกกำลังกายอยู่ครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้ก็อยู่ม.ไหนแล้ว
ม.1ครับ
ครับผมโอ้โหนี่ครับผู้ช่วยเรา <laughs> ผู้ช่วยพิเศษเลยนะเนี่ย <laughs> เพิ่งกลับจากเรียนม.1เรียนดีครับเล่นกีฬาดีฟุตบอลชอบครับชอบมาก อยากเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนน้องภูมิเปลี่ยนเสื้อผ้า
ได้ครับ
ครับวันนี้ก็เปิดด้วยท่าแรกเลยครับไป ครับรถเข้าเต็มครับไม่มีที่เล่นครับเราต้องหาพื้นที่นะครับ พื้นที่ก็เหลือตรงนี้ ตรงที่เคยทำนะครับ ตรงใกล้ๆนะครับ แต่มันสูง <laughs> มันสูงเกินไปต้องปีนป่ายขึ้นไปนะครับ ก็ มีอะไรเราก็ทำอย่างนั้นนะครับแต่ต้องทำแล้วก็ save ตัวเองด้วยนะครับทำให้ถูกท่าทำให้ถูกวิธีด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมจะเปิดท่าแรกด้วยตรงนี้ก็แล้วกันครับ ไปครับ โอ้ สาม ครับผม ท่าแรกก็ได้ไปแล้วนะครับ5 ครั้ง ก็ถือว่าโอเคนะครับ5 ครั้งกับน้ำหนักขนาดนี้นะครับ เราต้องเผื่อด้วยนะครับมันสูงกระโดดลงมา เกิดการกระแทก นี่ต้องปีน ขึ้นปีนลงนะครับอาจจะทุลักทุเลหน่อย ก็ถือว่าโอเคครับ เราก็ต้อง save ตัวเราด้วย save ขา save แขน ถ้าไม่ไหวเราก็พอนะครับ ไม่เกินกว่านี้นะครับ เอาแบบเล่นได้แล้วก็ปลอดภัยเรา จะดีที่สุดนะครับ บางครั้งเดี๋ยวรถก็เข้าเข้าออกเข้าออกนะครับ เราจะไม่เล่นอีก เอาจนกว่าเราจะล้าเลยนะครับ เอาจนกว่าแขนเราจะล้าวันนี้ผมมาเปิดด้วยท่านี้เพราะว่ามันต้องดึงให้หนักครับ ดึงให้ได้ครับ ได้เท่าไหร่เท่านั้นไม่จำเป็นต้อง5ต้อง8ต้อง10 4ครั้งก็ได้3ครั้งก็ได้ขอแค่เราเพิ่มน้ำหนักถ่วงน้ำหนักลงไปนะครับเอาให้แขนล้านะครับเอาให้กล้ามเนื้อเราได้มันจะพัฒนากล้ามเนื้อเรา ครั้งที่2ไปเลยครับ ครับผม กับครั้งที่2ก็ได้แค่4ครั้งนะครับ เราจะดึงไปเรื่อยดึงไปจนกว่าเราจะ ดึงว่าเราจะดึงไม่ขึ้นแล้วนะครับได้กี่ครั้งเราเอานะครับเราก็ต้องทำนะครับ ครับผม ดึงแล้วเราต้องเชิดหน้าอกขึ้นนะครับต้องเกร็งสะบักหลัง สะบักหลังมันจะได้ พอเวลาเราดึงเกร็งไว้นะครับ มันจะได้ กล้ามไหล่ หัวแขนแล้วก็ ด้านหลังด้วยนะครับ3ไปเลยครับ ครั้งที่3ไม่ไหวจริงๆนะครับ ได้2ครั้งครับครั้ง ครับผม จบจากท่านี้เสร็จ เหงื่อก็เริ่มมาแล้วนะครับ จบจากนี้เสร็จไปท่า2ต่อนะครับ ไป ครับผม จากท่าที่1เสร็จ ทั้งหมด3เซตไปแล้วนะครับ แล้วก็เราไม่จำเป็นต้องเอามากเซตนะครับ เราจะเอาประมาณเซต2เซตก็ได้นะครับขอให้กล้ามเนื้อเราแบบ ล้าครับล้าจนแบบไม่ขึ้นเหมือนเมื่อกี้นะไม่ขึ้นยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับดันยังไงก็ไม่ขึ้นแน่นอนครับ เราจะทำอย่างนี้ไปทุกวันทุกวันนะครับไปทุกวันทุกวันเพิ่มน้ำหนักเราทุกวันทุกวันถ้าเราได้ประมาณนี้ปุ๊บ เราก็เปลี่ยนอีกน้ำหนักหนึ่งอีกก็ได้นะครับ เปลี่ยนเหมือนพัฒนากล้ามเนื้อเราไปเรื่อยๆนะครับ ท่าที่2ท่าที่2เลยนะครับท่าที่2ท่าที่2เราก็มาเปลี่ยนน้ำหนักเอากระเป๋านะครับกระเป๋าก็มี ครับผม ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เข็มขัดรัดเอวของแฟนผมเองนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรมาก มีอะไรในบ้านผมเก็บมาหมดนะครับ อีกอย่างครับ เปลี่ยนจากสายยืดนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าเป้ ก็ ตัวนี้ก็ของลูกอีกแล้วครับ <laughs> ไปดูเกมมาจากเมืองทองเก็บมาอีก ยับเลย ยัดไปเลยนะครับ ใส่เข้าไป การพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ยืดเลย ครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนเสร็จก็อยู่ประมาณนี้ เราจะมาดันกันต่อนะครับ ไปเลยครับ ฝืน ฝืน ครับ ท่าที่สอง เซตแรกก็ปาไปแล้ว 20 21 ครั้งครับ เราต้องฝืนนะครับ ฝืนด้วย จะไม่ไหวเราต้องฝืน ฝืนให้กล้ามเนื้อมันได้นะครับ เนื้อกล้ามเนื้อหลัง ให้ได้ฝืน แต่อย่าฝืนมากนะครับ ฝืนมากเจ็บนะครับ เจ็บฝืน เราต้องเผื่อ แล้วก็ทำให้ถูกวิธีนะครับ อย่าฝืนมาก ฝืนมากกล้ามเนื้อเราเกิดอาการเกร็งแล้วมันจะเจ็บเอาได้นะครับ ท่าทุกท่า ถ้าฝืนนี่มีความเป็นอันตรายนะครับ เป็นอันตรายต่อกล้ามเนื้อเราด้วย เราอย่าฝืนให้มากนะครับ ฝืนสัก 2 ครั้ง 2 ถึง 3 ครั้งนะครับ ถ้าเกินกว่านั้นไม่แนะนำให้ฝืนนะครับ อย่าคิดว่าตัวเอง อุ้ยมันได้เว้ย มัน พูดง่ายว่าเก่งนะครับ ถ้าเก่งเกินแบบอย่างเงี้ยนะโอ้โหผม เจ็บแน่นอนไม่เจ็บที่ไหนที่ไหนก็ที่หนึ่งนะครับ ของส่วนของกล้ามเนื้อครับ เราต้องทำไปเรื่อยๆทำให้ได้ทำให้ปลอดภัยแล้วก็ save ตัวเองนะครับ ดีมากเลยครับ เราจะพักสัก ประมาณ1 นาทีนะครับ แล้วก็ต่อครับ เพราะว่าวันนี้ 4:40 ไปรับลูกครับ ก็เลยแบบทำให้แบบ เหมือนกับแข่งกับเวลาครับ เราไม่ได้ทำผมก็เลยเอาแบบ เพิ่มน้ำหนักตัว มันไม่เหมือนกับแข่งกับเวลาหรอกเพิ่มน้ำหนักตัวเราได้เท่าไหร่เท่านั้นกล้ามเนื้อเราล้าดียิ่งดีครับ ทำล้ายิ่งดีแล้วก็ฝืนลมดีมากครับลมมา กับฝนแล้ว ไม่รู้ว่า สามท่านี้จะจบหรือเปล่านะครับ ก็รอดูกันต่อ ท่าที่สองไปเลยครับ เริ่มล้าแล้วเหมือนกันครับ ต่อครับ ครับผม เซตที่2ก็จบลงประมาณ17ครั้งนะครับ ได้17ครั้ง ครั้งแรกอาจจะได้มากครับเพราะว่ากล้ามเนื้อเรายังไม่ล้าครั้งที่2มันเริ่มล้าเริ่มอะไรแล้วเราต้องลดสัดส่วนลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าจะทำให้แบบเท่ากันคงเป็นไปไม่ได้แน่นอนครับ เราเอาแบบ จนกว่าเราจะลุกไม่ไหวแล้ว ค้ำโยกไม่ไหวแล้วนะครับ ต้องเผื่อเกินเผื่อขาดด้วยนะครับ อย่าให้หนักมาก เราต้องไต่ระดับไปเรื่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆนะครับ จากน้อยไปหามากเรื่อยๆเราชินกับน้ำหนักนี้แล้วเราก็ต้องไต่ไปเรื่อยไต่ไปเรื่อยๆครับ เพื่อกล้ามเนื้อเราจะได้พัฒนาขึ้นนะครับ ครับผม นี่ก็ มาแล้วเหงื่อ เริ่มแล้ว ได้นะครับ ถ้าเรายิ่งทำหนักขึ้นในเหงื่อเราจะเบิร์นเหมือนแบบ อัตโนมัตินะครับ เหงื่อจะไหลออกแบบ อัตโนมัติเพราะว่าเรา หนักเงี้ยยิ่งเราเกร็งเท่าไหร่ สารฮอร์โมนแบบ มันจะช่วยให้หลั่งเร็ว เร็วเร็วกว่าแบบ ที่เราใช้น้ำหนักตัวเราทำนะครับ เพราะว่าเราใช้ความเกร็งเกร็งหน้าท้องเกร็งทุกส่วนนะครับ มันจะสารข้างในมันจะ หลั่งเร็วเร็วกว่านะครับ แล้วการพัฒนาของกล้ามเนื้อจะได้พัฒนาแบบดีขึ้นนะครับ3ไปครับ ครับผม เซตที่3ก็จบไปแล้วครับลงท้ายด้วย15นะครับ15ครั้งถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ เราก็มา เริ่มท่าที่3กันต่อเลยนะครับ ไป ครับผมก็ยังอยู่ที่เป้เหมือนเดิมนะครับท่าที่3เรา ก็ เป็นท่าวิดพื้นแล้วก็แบกเป้ไว้ข้างหลัง น้ำหนักจะได้อยู่ถ่วงข้างหลังแล้วก็ มาที่กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ได้นะครับ ต้องลงให้สุดนะครับแต่อย่าฝืนให้มากนะครับเราได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น ถ้าเราได้เพิ่มน้ำหนักเราต้อง ผมจะบอกทุกครั้งนะครับห้ามฝืนนะครับ เหมือนท่าเมื่อกี้ผมจะฝืนสักประมาณ2ครั้งถึง3ครั้งแค่นี้เองผมจะไม่เกินกว่านี้นะครับ ก็ ท่าที่3กันต่อครับ ครับผม ท่าที่3วิดพื้นครั้งแรกเซตแรกก็ได้แบบ7ครั้งนะครับตามปกติผมว่าจะเอา8ครั้งไม่ไหวจริงๆจาก2ท่าที่ผ่านมาก็กล้ามเนื้อก็ล้าเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เราไม่จำกัดแบบครั้งนะครับเราไม่จำกัดครั้ง เราเอาที่ส่วนที่เราไหวนะครับทำไปเรื่อยๆสักประมาณ4 ถึง 6เซตนะครับ ประมาณนี้นะครับ จบจากเซตนี้เสร็จผมก็จะ พอรับลูกมาเสร็จผมก็จะแบบแปะเล่นกล้ามท้องนะครับเล่นกล้ามท้อง เอากล้ามท้องวันละ 100 ครั้ง แล้วแต่เราไม่จำกัดจำนวนนะครับเอาแล้วแต่เราจะเล่นได้ เท่าไหร่เราจะเล่นได้ขนาดไหน เอาให้แบบกล้ามเนื้อเราแบบล้าไปเหมือนกันนะครับ หลังจากเราเล่น3ท่านี้เสร็จก็โอ้ถือว่าได้เยอะเหมือนกันนะครับ เราจะมาเล่นที่2กันต่อเลยครับ ครับผม เซตที่ 2 ก็จบไปแล้ว 7 ครั้งนะครับ ครั้งแรกนะครับ 7 โอ้ยเหนื่อย เหงื่อเริ่มมาแล้ว มาเยอะแล้ว เค้นออกให้ได้มากที่สุดนะครับ ไปดู ครั้งที่ 3 ครับ ไป ครับผม ท่าที่ 3 เซตที่ 3 ก็ได้แค่ 4 ครั้งนะครับ ไม่ไหวจริงๆกล้ามเนื้อล้าจริงๆนะครับกล้ามเนื้อล้า เอาแค่เราไม่ขึ้นก็พอแล้วนะครับ ถ้าฝืนไปเจ็บ ท่าทุกท่านะครับ ท่าทุกท่าผมจะย้ำอยู่เสมอนะครับ ว่าอย่าฝืน แล้วทำให้ถูกต้อง ถ้าฝืน เจ็บมาเนี่ยไม่คุ้มกับเรานะครับไม่คุ้มกับ เราเล่นแทนที่เราจะเล่นให้มันได้กล้ามเนื้อ แต่ ไปบาดเจ็บที่ไหนที่หนึ่งเนี่ย แบบ นานกว่าจะหายนะครับ เกิดกล้ามเนื้อเอ็นฉีก ข้อแบบ เส้นพลิกอย่างเงี้ยครับ เป็นต้น ถ้าเส้นขัดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะใช้เวลานาน กว่าเราจะฟื้นตัวขึ้นมาได้ใหม่นะครับ ผมจะเน้นย้ำอยู่เสมอห้ามฝืนอย่าฝืน แล้วก็เล่นเล่นให้แบบ พอประมาณนะครับ เผื่อเกินเผื่อขาด สาม เราก็จบสามท่าไปแล้วนะครับ เพิ่มน้ำหนัก ผมจะเล่น น้ำหนักประมาณนี้ อันนี้ก็ใช้กระติกประมาณ กระติกน้ำ กระติกนมไอ ที่เขาใส่นมครับ นมสดครับ กันอยู่ประมาณ สอง ถ้าเล่นเราชินตัวเราปรับตัวเราเล่นชินไปแล้วนะครับ พูดไปพูดมาก็ตกอีสานแล้วเพราะว่าผมเป็นคนอีสานนะคนต่างจังหวัด ก็ บวกความเหนื่อยด้วยครับ ความล้าความเหนื่อยวันนี้สามท่าก็จบลงไปแล้วนะครับ ผม ก็ วันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าถึงเวลาแล้วครับ ถึงเวลาที่จะได้ไปโรงเรียนไปรับลูกแล้วนะครับ ก็ นี่แหละครับ เสร็จจากการมาเสร็จจากการเสร็จจาก ภารกิจต่างๆ เรามีภารกิจอีกถ้ากลับมาก่อนแฟนผมก็ต้องไปรับลูกนะครับ รับลูกที่โรงเรียนยุวทัศน์ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับ เสร็จแล้ว วอสิไปหับอยู่ สิไปหับอยู่ ครับ เสียงเมื่อกี้ก็เสียงพ่อนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับ เล่นอย่าฝืนนะครับ เล่นให้มันได้ เล่นให้แล้วเล่นปลอดภัยเราเอาดีที่สุด พยายามไต่ตั้งแต่น้ำหนัก เบาๆขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มีแน่ครับได้แน่กล้าม อันนี้ผมก็เหมือนกับเด็กหัดใหม่เล่นแล้วผมก็มาลง YouTube เหมือนกัน เพราะว่าผมก็เอาจาก คำสอนดีๆ แล้วก็ถูกวิธีแล้วมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเล่นนะครับ ก็ฝนได้ยินเสียงฝนมาแล้วครับ ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ให้ผมเยอะๆด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับเอาสวัสดีครับ พรุ่งนี้ ก็ติดตามกันใหม่นะครับ ว่าจะเป็นท่าอะไร แต่เพิ่มน้ำหนัก ตลอดครับช่วงนี้ครับ ติดตามผมด้วยนะครับ ทาง ช่อง YouTube ช่อง Yahoo Fit Indie นะครับ ได้แน่นอนครับ ถ้าคุณทำตามได้กล้ามแน่นอนครับ ไป